เอ้า ใครไปเปิดจ๊ะ
ไม่ได้ไปไม่ได้เปิด
หน่วยเปิด หน่วยเปิดกูเห็น
แค่
กูเห็นหน่วยเปิด
ใครไปซ่อมนี่
แค่แค่มือไปโดน
โอ้มือไปโดนแม่นมาก
ยังไม่ได้เป็น
มือไปโดนแม่นมาก
ไม่ไป ไม่ได้กดซ่อมอะไรเลยนะแค่มือไปโดนเอง
ยังหาไม่เจอ
มือมันมองไม่เห็นน่ะ
ยังหาไม่เจอ
เฮ้ยไม่ หาไม่เจอจริง
เราไป ตามหลังหน่วยเอ้ยอีจ้ามันไหม
อามีผมมาซ่อมสวเทเดี๋ยวไปเนี่ย
ๆอย่า
เนี่ยอันเนี้ยกู
อยู่ฝั่งนู้นอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
ไม่กูกูมาดูเว้ยว่ารอบที่แล้วอ่ะกูมาแค่เอ้าแล้วทำไมมันไม่ฆ่าเหรอวะมอนอ่ะรอบที่แล้วกูแค่กด
กูก็ไม่
กูแค่กดเองแต่มันหายเฉยเลยรอบเนี้ยกูก็เลยมาลองดูว่าเฮ้ยนี่ก็มันมันก็ไม่หายดิเพื่อความมั่นใจของกูไง
หมดแล้ว
กลัวแล้วเอ้ยผมเปิดประตูก่อน
อืม
ไม่ เราดู quest เราครบหรือเปล่าเมื่อกี้เรายังทำอยู่เลยสอง
เออ
quest อะ
ถ้าผมไม่มีแล้วผม
เตยตายเหรอ
มึงฆ่ากูหน่วยไอ้เวร
เตยตายเหรอ
กูก็เลยจะเปิดประตูมันมาพอดี
มึงมาทีหลังอะ
เจ้า เจ้ามึงลอดท่อมาเลยเพื่อน หน่วยแม่งอยู่ข้างล่างเลยมึงลอดท่อมาเลยไม่ต้องลอดก็ได้มึงออกมาเลย
เฮ้ย
ถ้ามึงไม่ปิดประตูใส่กูกูก็ไม่ตายเลยไอ้เวร
กูไม่ได้ปิดประตู
ใครปิดประตูปิดเอง
ประตูมันปิดเอง
เออนั่นแหละ
ขาด
ไปอ่ะปิดยัง
เฮ้ยอะไรเนี่ยไอ้เจ้าโห กูรวมตัวแล้ว
โหคุณอาเธอร์คุณจะตายตั้งแต่เริ่มเกมไม่ได้
โอ้
อืม
มันมันเดินเหมือนมันเห็นเลยว่าไปไหนอะไร
อาร์คเลียว
ไม่แบบว่า
ของมึง
ดีครับ
อินเดียไอ้ติด
เฮ้ยรอด้วยรอเราด้วย ไอ้เหี้ยเอ้ยกูตายหน้าประตู
เฮ้ย
เตย เตยเวรกรรมมันตามทันแล้วอะเตย กูตายจุดเดียวกับที่กูปล่อยมึงไว้หน้าประตูอะ หนึ่ง
เออ
มืดจริงๆนี่ผมเป็นนะผมเป็นนะ
ซ้ายล่าง
หนึ่ง
ขวา
นับแล้วนะสอง นับแล้วนะสาม
เออ
กูรับรู้แล้ว
สี่ นับแล้วนะห้า นับแล้วนะหก นับแล้วนะเจ็ด นับแล้วนะแปด นับแล้วนะเก้าสิบ
กูเดินถึง
อีต่อ
สิบ
มึงได้เหรออย่างเงี้ยกด
สอง
control ได้ไหมล่ะย่อง
ไปแล้วโอ้ยหิมะตกเลยโอ้โหสภาพ
เจ้ามึงทำอะไรอยู่ตรง ลาวาเพื่อน
อีต่อเราอีกแล้วเหรอมึงมันความรู้สึกมันคุ้นๆนะไอความรู้สึกแบบเนี้ย
เตยเข้าห้องแอดมินอีกแล้วเนี่ยเตย
อากาศมันหนาว
แล้วแล้วกู
อันนี้ ทำอะไรอ่ะ
โอ้โหแล้วแต่ละ quest อะไอ้เหี้ยแล้ว quest ปรับอุณหภูมิ
อุ้ยพี่ชอนายตายแล้วเหรอ
กูเจอ
เออ
กูเจอศพอีกเจ้าเลย
เฮ้ย
ใช่ไหม
เอ้ยกูเจอศพอีกเจ้าอีกแล้ว
มันก็อยู่ที่เดิมแหละ
กูจะไปบอกอะไร
เออ
โอ้อยู่แถวนี้
หน่วยเสร็จยัง
อยู่แถว อยู่ไหน
ยัง ยังไม่เสร็จ
กูจะ
อยู่ไหน
กูจะเดินตามท่อระบายน้ำแล้วกูจะแบบ กูจะปิดประตูไว้อย่างนั้นอะ
เอามึงจะ
มึงบอกเขาทำไม
เออเรา
เขาตามกูไม่ทันหรอกกูเดินขึ้นเดินลงเขาจะรู้ว่ากูอยู่ตรงไหน
แน่ใจเหรอ
เออเชื่อกูจะอีน้อยทำให้เสร็จเร็วๆกูเสร็จแล้วนะ
เออ เออแล้วเราเราเราผีทำเสร็จหรือยัง
ปวดลง
ไม่รู้อ่ะ
กำลังทำอยู่
ผียังทำอยู่อ่ะมึงคิดดูดิผียังทำอยู่แล้วคนน่ะ
ไม่รู้อ่ะ
พวกกูไม่รอดแล้วล่ะชะตากรรม
เออ
กูเสร็จหมดแล้ว
รอด
โอ้โหผีมาทำ quest สองผีผีโดนฆ่า
จ้าเสร็จยัง
ไม่รู้น่าจะเสร็จแล้วแหละมันไม่ <laughs> จะไม่ได้อะ
กูฝ่าชี
ได้แล้ว
เฮ้ย
นี่ไง
โอ้ยมึง
โอ้หน่วยปื้
<laughs>
น
<laughs>
You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason.